คลิปถ่ายคลิป
บ่ได้สร้างภาพเด้อ
ไปผม คุณพี่ต้องมายืนถ่ายอยู่ทางผม
นู่นนี่ทำเป็น
ต้องผมไม่กระดาษยืนนี่เลย
ไอ้ว่าคือว่า เมื่อยหรือว่ามัน
ไม่เห็นตัวว่ะ อู้ฝุ่นดูฝุ่น
ออกสายเลย
บ่ถนัดเลยเนาะ
นี่ผมยืนทางนี้น้องฉลากอ่อนโค้งมานี่
เอาให้ได้เด้ออย่าพลาดเด้อ ใกล้แล้วล่ะ เห็นหางแล้ว
เดี๋ยวอีกรอบนึงผม อีกรอบนึง
ต้องใจเย็นๆมันเมื่อยแล้วล่ะ
มันมาบ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว
ท่านอยู่ในป่าป่าอยู่
เนาะมันเห็นตัวมันอยู่
นั่นแหละไม่ต้องเดิน อย่าไปเหยียบที่น้องนั่นน่ะน้องมันที่
นั่นใกล้แล้ว
เวทล่าคนนี้
นั่นแล้ว มันมาโหลด
เอามันขึ้นรถเนาะ อู้ตัวใหญ่หรอวะ
ผมลงไปยืนนะ
ปลาอีหยังวะบ่แม่นอันมือนั่นนี่ผงลงน้ำได้ไหมผงบ่ต้องเดียวเออเดี๋ยวมันตื่นมันตื่น
ฉลากอ่อนมาก
ผงลงมายืนรัดอยู่นี่
มันเหมือน
แอบเนี่ยแอบไม่เห็น
นี่มาแล้วเร็ว
สิไปของนั่นที่เนาะ มาลงไปเลยลงน้ำได้ไหมผง
เอา
เอาเฮ็ดเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลงน้ำได้ไหมผง
รอบนึงอีกรอบนึง เอา
ถ่ายรูปมาที่นี่ มา
แบบมือนั้นเลย
เห็นมา
ขึ้นมาเขาโขกเนี่ย
หันหน้าใส่แดดหันหน้าใส่แดดนี่อยู่มุมนี่ มาเด้อมาเด้อมาเบิ่งปลา ไอ้อิด นาจง นาจง มาเบิ่งได้แล้ว มาเบิ่งเอา
ซุป
ยี่สกยี่สก
จบปากเลย ดินใส่มือมึงเนี่ยผม
เดี๋ยวใจเย็น
จังโลว่ะหน่อยก็ตรงนั้น
หน่อยกว่าตัวนั้น
ติดเลย
มีแต่กอดสองอันวะ
เศร้าเศร้าเศร้า
บ่แม่นตัวนี้ตัวหลุดไปบ่แม่นตัว
เศร้าเศร้าปล่อย เอาอีหลี
เจ้าของกินนั่นนะ
โอ้บ่เคยกินเขียดดอกเว้ย
มันข้าวบ่
บ่ดอกขี้นะ
มันข้าว
บ่ข้าวดอกลาใส่
ข้าว
ปลาได้สิบ่ข้าวด้วยนี่
บ่เป็นตะกินดอกบ่ปลาหมู่นี่ มาปล่อยมาตัดเลยตัดเลย
ปลดออกเสียดายเบ็ด
มามา มา นี่ มันบอก
นี่คืออะไรเนี่ยจง
เพราะใส่เวลาโดนเนาะ
ส่วนสีได้เบ็ดอันตะกร้อ ตอนเช้าก็ตะกร้อไปอันนึงแล้วเนาะ
ที่ได้เอาบ่ได้ปลาดู
ตอนนั้นปลาโดครับ
เป็นยังค่อยบ่ใส่ปัญญาปล่อยมันละลาย
เบ็ดมันหน่อยแห้งเบ็ดหมากเบ็ดมันหน่อยไหมถ้าซ้ำนี่มันก็เอาได้สบายแล้ว อ่ะ
ปลานี่
โชว์เบิ่ง ยกโชว์สูงมึง
โอ้ตากเดียด
เออนี่
เขาอยู่ว่าตัวเก่าเด้อ
บ่แม่นตัวใหม่แค่นี้ละ
งามงามเลยปลาตัว